เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลายค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ สุดยอด สุดยอดความแซ่บเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาแดง โรงแรมที่แม่บ้านมาพักค่ะ แม่บ้านก็ออกมาเดินคนเดียวประมาณเนี่ยค่ะ ออกมาเดินไปเอาเห็ดกลุ่มนั่นล่ะค่ะ แม่บ้านอดใจบ่อยู่ แม่บ้านก็ไปเก็บมาค่ะ เห็นไหม ประมาณนี้เลย นี่คือโรงแรมมันอยู่ในป่าค่ะเพื่อนๆค่ะ มันก็เลยมีเห็ดให้แม่บ้านเก็บค่ะ เห็นไหมค่ะ เห็ดขาวจนโพนเจนเพนอยู่ทั้งเขาเนี่ยค่ะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลายค่ะเพื่อนๆค่ะ ครั้งแรกในชีวิตมาทางอันเนี้ยได้เก็บค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมอย่างเช่นเห็ดตัวนี้เนี่ย แม่บ้านไม่แน่ใจนะคะ เห็ดละโงกตัวนี้กินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้ แม่บ้านคิดว่ากินไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเห็ดผึ้งขาแดงที่แม่บ้านเก็บมาตะกี้นี่ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ หลายหลายค่ะ เห็ดผึ้ง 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 โอ้ย งามค่ะ เห็นไหม เบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งหลายหลายอยู่ มิสซิสจูหลังโรงแรมค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านเราอยากขึ้นไปเก็บเอามากเลยเห็นไหมคะ เต็มเลย โอ้ย อยากขึ้นไปเก็บ อยากขึ้นไปเก็บ เนี่ยค่ะ หลังโรงแรมจริงๆค่ะ เห็นไหม โอ้ย แม่บ้านน่ะออนซอนเห็ด ออนซอนเห็ดค่ะ เขามาเล่นน้ำ แม่บ้านมาเลาะเก็บเห็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหม แม่บ้านมาเลาะเก็บเห็ด ดอกไม้สวยงามเลยทีเดียว ป่าเห็ดก็หลายคัก โอ้ย แม่บ้านลืมเล่นน้ำเลย แม่บ้านถูกใจป่าเห็ดอยู่อ่า แมสซาชูเซตส์หลังโรงแรมนี่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหม เบิ่งเอาเพื่อนๆดอกเห็ด ดอกเห็ด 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 โอ้ย อยากเข้าไปเก็บเด้ เหลือใจ เหลือใจ ก็มีหลายหลายเห็นไหมค่ะเพื่อนๆที่แม่บ้านไปเก็บมาตะกี้นะคะ นี่เห็ดผึ้งขาแดงเห็นไหมเห็นไหมนี่เลย เดี๋ยวตัดขาแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะไปเดินรอบสองได้เห็ดผึ้งขาลายค่ะ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งดำ หรือเห็ดผึ้งหวานไม่รู้ค่ะ หลายหลายเห็ดตัวนี้ค่ะ เห็ดชนิดนี้หลายมากค่ะ เยอะมากค่ะ แต่บ่กล้าเข้าไปเก็บค่ะ อยากอายคนค่ะ อยากอายคน จังว่ามีคนเขามาถามว่าคุณโอเคบ่ว่าซั่น แม่บ้านว่าแม่บ้านโอเค แค่เข้ามาเบิ่งเห็ด ออนซอนเห็ดว่าซั่น ฉันชอบเห็ดว่าซั่น แก้เขิน แก้เขินค่ะ โอ้ย อยากอยู่แถวนี้เด้ บ้านคือมาอยู่ไกลแท้ เอาไปตัดขา ตัดขาแช่ตู้เย็นไว้กับพรุ่งนี้ค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะผ่าครึ่งต้มแช่แข็งไว้แต่แกงเลยทีนี้ โอ้ย ไปเที่ยวกลับมาได้เห็ดมาถุงหนึ่งว่าซั่น โอ้ย เดี๋ยวปอกเปลือก โอ้ย ปอกเปลือกว่าซั่น ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง อันนี้เห็ดผึ้งขาแดงนะ อันนี้เห็ดผึ้งขาเหลือง อันนี้เห็ดผึ้งขาลาย อืม อันนี้เห็ดผึ้งหวาน ตัวนี้เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแม่มด อืม ได้มาสารพัดเห็ด ป๊าดเห็ดข่อยเห็ด เห็ด ภูมิใจไปเก็บเห็ด ไปเที่ยวแต่ได้เก็บเห็ดมาแกงค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิ่งน้ำเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาเห็ดลงไปต้มเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะหยิบเอาเห็ดนี่ค่ะ หลายคัก ได้อยู่หม้อแกงสองแกงสามแกงนี่สำหรับกินคนเดียวเนาะค่ะเนาะ ได้หลายแกงอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอเอาเห็ดลงต้มให้หมดก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เนี่ย นี่เลยนะคะ แม่บ้านว่าเห็ดผึ้งตัวเนี้ยแกงอร่อยมากกว่าเห็ดผึ้งหวาน เพราะว่ามันไม่เป็นเมือกเมือกนะคะ แม่บ้านคิดว่ามันกรุบกรุบดีเห็ดผึ้งขาแดงนี่ต้มแล้วเอามาแกงกรุบกรุบกรุบประมาณนี้ โอ้ยแซ่บค่ะ ปีนี้ได้กินทุกเห็ดค่ะ ภูมิใจปีนี้แม่บ้านได้กินทุกเห็ดค่ะ เพราะว่าไปที่มิสซิจูเซตส์เนาะค่ะเนาะ เลยได้เก็บเห็ดอ่าเนี่ยมาแกงค่ะ เห็นไหม โอ้ย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้กินเห็ดผึ้งขาลายกับเห็ดผึ้งหวานกับเขาค่ะเพื่อนๆค่ะ ปีนี้คือมาโชคดีแท้กะยังว่ากะยังว่า ได้กินแต่เห็ดผึ้งขาแดง ปีนี้ได้กินเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งแม่มด แล้วก็เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งหลายหลายอยู่หลังโรงแรมที่แม่บ้านไป บ่อยาก บ่อยากสิเว้าค่ะ ถ้าเก็บมาเต็มกระสอบคักๆค่ะ แต่แม่บ้านบ่เก็บมาหลายค่ะ เอาแต่พอได้กินค่ะ จบแล้ว บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ และคลิปต่อๆไปนะคะ บาย บาย Daddy บาย เอโป
Bye.
พากันเหนื่อยเลยทีเดียวขับรถมาถึงบ้าน ไปเลยเด้อ ฮักทุกผู้ทุกคนคือเก่าละค่ะน่ะเอโปนาลิน เด็กหน่อย เด็กหน่อยของแม่บ้าน